สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขาคิดจะทำยังไงกับคุณต่อจากนี้ เช็คพลังงานของเขาและคุณก่อนนะคะ โอเค เอ่อ ลัคนาหรือราศีของเขานะคะ เอ่อ มีเมษ มีสิงห์ มีกุม ตุล เมษ สิงห์ กุม ตุล เดี๋ยวนะ เอ่อ ประมาณนี้นะคะ เมษ สิงห์ กุม ตุล เอ่อ เอ๊ะ พิจิกด้วย พิจิก อ่ะ เมษ สิงห์ กุม ตุล พิจิก คนนี้เป็นคนที่ เอ่อ มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ ความเก็บอารมณ์อะไรเก่งอ่ะ เป็นคนที่เก็บอารมณ์เก็บอาการเก่ง จริงๆเขาเป็นคนรักอิสระนะ ไม่ชอบให้ใครมาควบคุม หรือไม่ชอบให้ใครมาสั่งสอน แต่เขาจะเป็นลักษณะมีความเป็นผู้นำสูง เออ ไม่ชอบให้ใครมาสั่งเขา แต่เขา เขาออกแนวแบบ เป็นคนที่จะเป็นผู้นำมากกว่า เป็นคนที่คอยบอกคนอื่น คอยบอกคอยสอนคนอื่นว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ก็ไม่ถึงขั้นเผด็จการขนาดนั้นนะ เพราะว่าความเขาก็มีความชิลอยู่ มีความชิลอยู่ไม่ถึงขั้นแบบว่าสติ๊กอะไรมากนะคะ แล้วก็เป็นคนใจดี อ่ะ ด้วยความที่มีความใจดีแหละ ก็เลยอาจจะมี เอ่อ รู้จักผ่อนปรนบ้างอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนมีเหตุมีผล ถึงบอกว่าคนนี้มีลักษณะของความเป็นผู้ใหญ่ ไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่ เขาอาจจะ เอ่อ เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้ แต่ว่าความคิดความอ่านหรือทัศนคติอะไรของเขา หรือการวางตัวของเขาอาจจะดูมีความเป็นผู้ใหญ่ หรือบางครั้งอาจจะเป็นผู้ใหญ่เกินอายุอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ชอบดูแล take care คนอื่น อืม มีความ มีความเจ้าชู้นิดๆนะ คนนี้ แต่ความเจ้าชู้ของเขาอ่ะ มัน มันออกแนวแบบ เขาเหมือนเป็นคนที่ ขี้เบื่อ หรือว่าไม่ชอบ เอ่อ ไม่ชอบการผูกมัดน่ะ ก็เลยอาจจะมีการแบบ เปลี่ยนแฟนหรือเปลี่ยนคนคุยไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ถ้ากรณีที่เจอคนที่ใช่หรือคบหาจริงจังเขาก็มีความจริงจังได้นะ เพียงแต่ว่าถ้าถ้ายังเลือกไม่ได้หรือว่าอะคบแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่ก็เปลี่ยน ก็หาใหม่อะไรอย่างเงี้ย จะไม่ค่อยไม่ค่อยฝืน ไม่ค่อยฝืน ไม่ค่อยแบบว่าเออตรงนี้มัน เข้ากันไม่ได้ก็ค่อยๆปรับไปทนทนกันไปยอมรับข้อเสียหรือยอมรับอะไรที่แบบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะไม่ไม่ค่อยเป็นแบบนั้นเขาเขาจะรู้สึกว่าถ้าไม่ใช่ก็แค่ก็แค่หาใหม่ก็แค่เปลี่ยน เปลี่ยนคนหรือว่าไปหาคนที่ใช่อะไรอย่างเงี้ยอืมก็เลยอาจจะดูแบบมีความเจ้าชู้ แต่ถ้าเขาเจอคนที่ใช่เจอคนที่ถูกใจหรือเข้ากันได้จริงๆก็ ก็หยุดได้เหมือนกันนะคะก็จริงจังได้เหมือนกัน อ่ะทีนี้ฝั่งคุณบ้างฝั่งคุณเนี่ยลัคนาหรือราศีของคุณนะคะมีเอ่อมีสิงห์ มีกันย์มังกรพฤษภ นะคะมีน อืมพิจิก อ่ะประมาณนี้ คุณเนี่ยเป็นคนขี้หึงขี้หวงแต่ก็ไม่ค่อยกล้าแสดงออกเท่าไหร่ หึงหวงแบบเก็บอาการ มีความน้อยอกน้อยใจแต่ไม่ค่อยไม่ค่อยพูดไม่ค่อยบอกอ่ะอ่า แล้วก็ เป็นคนที่ค่อนข้างจะอดทนมากๆยึดมั่นถือมั่น ต่อให้ ต่อให้เจอความ toxic หรือเจออะไรที่แบบรู้สึกไม่ไม่ชอบไม่พอใจแต่คุณจะอดทนก่อนอดทนจนกว่าจะไม่ไหวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคุณถึงจะแบบโอเคยอมปล่อยมือนะคะ เอ่อ คุณเองก็เป็นคนใจดีเหมือนกันเป็นคนมีน้ำใจอืม ทีนี้ปัญหาก็คือบางครั้งคุณอาจจะมีน้ำใจมากเกินไปคือแคร์คนอื่นห่วงคนอื่น แต่ตัวเองเนี่ยแบบไม่เป็นไรฉันทนได้อะไรอย่างเงี้ยมันมันก็เลยเข้าสู่อีหลอบที่ว่า อดทนอดทนจนแบบตัวเองไม่ไหวจริงๆถึงจะแบบ หยุดพอไม่ทนแล้วอย่างเงี้ยอืมซึ่งมันจะกลายเป็นสร้างความ toxic ให้กับตัวเองนะ <laughs> อืมโอเค คุณเป็นคนมีน้ำใจเนาะบอกไปแล้วเป็นคนน่ารักคนหนึ่งนะคะ ถ้าคุณปรับในเรื่องของความแบบ เออ ความฝืนใจอะแบบเลิกฝืนใจตัวเองจนเกินไปหรือ หรืออดทนมากจนเกินไปจนทำร้ายความรู้สึกทำร้ายความสุขของตัวเองเนี่ยมันน่าจะดีขึ้นกว่านี้นะเพราะดูจากไพ่แล้วดูคุณค่อนข้างจะ เหมือนอมทุกข์อะมีความอมทุกข์เพราะว่า ไม่กล้าปฏิเสธ เกรงใจคนอื่น มีความเกรงใจค่อนข้างเยอะอ่ะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ เอ่อ ขอดูความสัมพันธ์ของคุณกับเขาหน่อย ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาตอนนี้เป็นยังไง Ten of Cups เลยเหรอ Three of Wands โอเค แสดงว่ารักกันดี Queen of Pentacles กำลังอยู่ในความสัมพันธ์รักกันดี ดูแลกันดีนะคะ แล้วก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ดูจะมี มีอนาคต อ่ะ ยังไม่ได้มี เอ่อ ยังไม่ได้มีคอนฟ lict อะยังยังไม่มีปัญหาอะไรกันนะคะ ถ้าถ้าจากไพ่นะ มันดูไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แล้วก็ เอ่อ ค่อนข้างจริงจัง ค่อนข้างจริงจัง อืมก็คือลักษณะเนี่ย ถ้าคบกันเป็นแฟนก็ก็เป็นแฟนจริงจังนั่นแหละที่ที่มองเห็นอนาคตร่วมกันที่อาจจะเอ่อสร้างครอบครัว อาจจะแต่งงานกัน หรือบางคนเนี่ยอาจจะอยู่กินกันแล้วก็ได้นะคะ คืออยู่ด้วยกันแต่ยังไม่ได้แต่งงานอะไรอย่างเงี้ย ก็มี หรือถ้าเป็นกรณีที่กำลังคุยคุยกันอยู่ศึกษาดูใจกันอยู่ ก็มีแนวโน้มจะได้พัฒนา เพราะแบบทั้งคนเอ่อทั้งคุณและเขาอ่ะ ก็ดูแบบ อิ่มใจอ่ะ ดูดูมีความสุขดูพอใจกับความสัมพันธ์นี้นะคะ อืม อ่ะ ถ้างั้นขอดูหน่อยว่าแล้วเขาคิดจะทำยังไงกับคุณต่อจากนี้ เขาคิดจะทำยังไงกับคุณต่อจากนี้ Eight of Swords Death อ่า Ace of Swords อืม อ่ะ ขอเพิ่ม ขอเพิ่ม Three of Swords The World อ่า Six of Pentacles โอเค ถ้าใครคู่ไหนที่มีปัญหาคาราคาซังมีปัญหามือที่สาม เป็นต้น เช่น เอ่อ ถ้าเขามีคุยกับคนอื่นอยู่ หรือแบบคบซ้อนอะไรอย่างเงี้ย เขาจะเคลียร์ปัญหานะคะ เขาจะเคลียร์ปัญหานั้นให้จบ แล้วก็มาชัดเจนมาจริงจังกับคุณ อืม แบบถ้ากรณีใครที่เป็นคนคุยกันอยู่ แล้วเขาอาจจะมีแบบคุยคุยกับคนอื่นบ้าง เผื่อๆไว้บ้าง ดูแล้วเขาน่าจะมั่นใจแล้วว่า เขาเลือกคุณ แล้วเขาจะไปเคลียร์ เคลียร์แบบให้หมด คือเลิกคุยกับคนอื่นและจะมาคุยกับคุณคนเดียว จะมาโฟกัสที่คุณคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย หรือกรณีที่ความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้าเราสามคน เขาจะไปเคลียร์ให้จบนะคะ จะเคลียร์ให้จบแล้วก็ จะมาชัดเจน แล้วก็หันมาใส่ใจคุณแค่คนเดียว อ่า ดีนะ <laughs> หรืออ่าถ้าเป็นกรณีอื่นนะคะ ที่ไม่เกี่ยวกับ คนที่สาม แต่ว่าคุณกับเขาทะเลาะอะไรกันอยู่ หรือมีปัญหาอะไรกันอยู่อ่ะ เขาจะเคลียร์ปัญหานั้น เขาจะพยายามจัดการปัญหานั้นให้จบให้สิ้น เพื่อไม่ให้มีมีความขุ่นข้องหมองใจกันต่อไป เราไม่ต้องมาพูดกันอีก หมายถึงว่าไม่ต้องมาพูดถึงปัญหานี้อีก ไม่ต้องมาทะเลาะกันเรื่องเดิมๆอีก อย่างเงี้ย เออ จะมีการเคลียร์ เพราะเขาค่อนข้างที่จะกังวล กังวลกับปัญหานี้มากๆนะคะ ไม่ว่าปัญหานี้มันจะเป็นเรื่องอะไร อาจจะเป็นบางคนน่ะ บางคู่ทะเลาะกันเรื่องอื่นๆ เรื่องหยุมหยิม อาจจะเรื่องนิสัยใจคอที่ที่ไม่ที่มันเข้ากันไม่ได้ หรือความคิดเห็นอะไรที่มันไม่ตรงกัน หรือเรื่องเงิน หรือเรื่องปัจจัยภายนอก หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางคนก็มีปัญหาเรื่องมือที่สามอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาอะถ้าดูจากไพ่ดูเหมือนเขาจะค่อนข้างที่จะกลัวว่าวันหนึ่งไอ้ปัญหาเหล่านี้ไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะสร้างความเสียหายให้กับความสัมพันธ์ที่แบบรุนแรง โดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นเรื่องมือที่สาม ถ้าตอนนี้คุณอาจจะยังไม่รู้หรือรู้แล้วหรือระแคะระคายแล้วก็ได้ แต่เขามองว่าอ่ะถ้าถ้ากรณีที่คุณยังไม่รู้อ่ะ แล้วเขามีแอบอยู่อย่างเงี้ย เขาจะไปเคลียร์ให้จบ เออ เขาจะไปตัดทิ้งให้หมดเลยอะไรเงี้ย แล้วก็มาโฟกัสที่คุณ แต่ถ้ากรณีที่คุณรู้แล้วก็เขาก็ทำเพื่อคุณนั่นแหละ ก็ทำให้มันให้มันจบให้มันสิ้น เพราะว่าไม่อย่างนั้นมันก็จะเป็นปัญหาต่อไปในอนาคตนะคะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สิ่งที่เขาคิดที่จะทำต่อจากนี้ ก็ถือว่าดีนะ ถือว่าเป็นความคิดที่ดีนะคะ <laughs> จบการอ่านไพ่แล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ